บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
และเงิน 10,000 บาทตอนนี้มันไม่ได้หายไปนะคนคนหนึ่งเอาเงินไป 10,000 บาทไปซื้อของไอ้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็มีเงินอีก 10,000 บาทเพิ่มขึ้นมาก็เอาไปซื้อของอีกในปัจจุบันมันก็กำลังหมุนกันอยู่ Impact มันยังไม่ได้จบในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็จะมีออกมาเรื่อยๆแล้วก็ช่วงปลายปีช่วงต้นปีอะไรต่างๆก็เป็นช่วงเวลาที่ดีลากยาวไปถึงช่วงที่เป็น low season ของปีหน้าก็มีความจำเป็น รัฐบาลนะครับที่เราเข้ามาดูแลทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็ได้มีการใส่เม็ดเงินใส่ทั้งตัวนโยบายทางการคลังแล้วก็นโยบายทางการเงินที่สามารถทำได้เนี่ยเกี่ยวข้องกับธนาคารเฉพาะกิจของรัฐมาตรการทางด้านสินเชื่อรวมถึงมาตรการทางด้านกระตุ้นเศรษฐกิจที่เราออกไปล่าสุดนะครับที่เป็นเรื่องของการกระจายเม็ดเงิน 10,000 บาทลงไปให้กับกลุ่มเปราะบางทำให้ภาพทางเศรษฐกิจที่เราเห็นในช่วงปลายปีที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะดูดีนะครับดูดีกว่าที่คาดการณ์ในช่วงไตรมาส 3 ไตรมาส 4เนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นตัวเลขที่อาจจะสูงกว่าเป้าที่เราตั้งไว้เมื่อต้นปีเราจำเป็นต้องรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจหรือแรงส่งทางเศรษฐกิจสม่ำเสมอเราไม่อยากกระตุ้นแล้วก็ปล่อยกระตุ้นแล้วก็ปล่อยเพราะฉะนั้นการที่ทำแบบนั้นมันทำให้การกระตุ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันมีราคาที่สูงกว่าการรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเราอยากทำให้แรงส่งทางเศรษฐกิจเนี่ยมันค่อยๆขับเคลื่อนแล้วมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็จะมีมาตรการออกมาเรื่อยๆครับทั้งมาตรการทางด้านการเงินมาตรการทางด้านการคลังอาจจะมีมาตรการทางด้านภาษีอะไรต่างๆที่จะเข้ามาช่วยรักษาโมเมนตัมให้มันสามารถส่งต่อไปเรื่อยๆได้การสร้างให้เกิดความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจที่สูงเนี่ยมันต้องทำให้ครบทั้งทุกภาคส่วนนะคนชอบคิดว่ากระตุ้นแค่รากหญ้ากระตุ้นแค่คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเพียงพอคำตอบคือไม่พอนะครับเพราะว่าการที่กระตุ้นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึงการผลิตได้บางส่วนแล้วก็ส่งผลไปถึงการผลิตในสินค้าบางชนิดเท่านั้นสินค้าที่คนที่มีรายได้น้อยไม่ได้บริโภคก็จะไม่ถูกกระตุ้นก็จะไม่ถูกผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากเห็นภาพทางเศรษฐกิจที่ฟูพร้อมๆกันก็มีความจำเป็นครับที่ต้องใช้เครื่องมือทางการเงินเครื่องมือทางการคลังเนี่ยในหลายๆภาคส่วนเข้ามาช่วยเหลือกันเพื่อทำให้เกิดการกระตุ้นในทุกๆภาคส่วนเราใช้คำว่ามีอาวุธหรือมีเครื่องมืออยู่ในไพป์ไลน์อยู่ของกระทรวงการคลังนะครับแต่เราอยากเอาทั้งหมดเนี่ยเข้าไปคุยอยู่ในคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งมันนอกกระทรวงการคลังด้วยนะครับมีกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องมากมายนะกระทรวงพาณิชย์อะไรต่างๆที่ต้องถ้ามาคุยกันมาอะไรกันเนี่ยมันก็จะออกเป็นมาตรการกระตุ้นที่อาจจะสอดคล้องกันมากขึ้นในกระทรวงการคลังเตรียมไว้เยอะนะครับเพียงแต่เราก็อยากเอาเข้าไปคุยในคณะกรรมการเศรษฐกิจเพื่อให้ออกมาเป็นภาพรวมมากกว่าแต่มาตรการเล็กๆมาตรการสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะทยอยออกเรื่อยๆอันนี้ออกได้โดยกระทรวงการคลังเอง การกระตุ้นการบริโภคในช่วงต่างๆเนี่ยก็มีความจำเป็นอยู่เรื่อยๆนะฮะคืออย่างที่เราใส่ใน 10,000 บาทไปที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันนี้ลงไปที่คนที่มีรายได้น้อยคนพิการถามว่าคนชั้นกลางที่มีภาระที่ต้องจ่ายภาษีเนี่ย ถูกกระตุ้นหรือยังคำตอบคือยังนะเป็นคนคนละกลุ่มกันเพราะฉะนั้นไอ้มาตรการอย่างเช่น Easy e-receipt เนี่ยเข้าไปช่วยตรงนั้นให้เกิดการกระตุ้นอย่างที่ผมบอกต้องกระตุ้นในทุก sector ในทุกภาคส่วนต้องกระตุ้นทุกระดับอาชีพระดับรายได้อันนั้นคือข้อดีแต่ข้อที่ต้องพึงระวังก็มีเหมือนกันนะเช่นเรื่องของการที่จะเอาไปช่วงปลายปีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการที่คนใช้จ่ายสูงอยู่แล้วมันก็จะบางทีมันก็ไปทดแทนสิ่งที่เขาใช้จ่ายอยู่แล้วมีข้อดีข้อเสียที่ต้องชั่งกันก็กำลังพิจารณาหาจุดที่เหมาะสมที่สุดการกระตุ้นจำเป็นการกระตุ้นให้มีประสิทธิภาพก็มีความจำเป็นเหมือนกัน
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทจะมีการประชุมเร็วๆนี้ค่ะโดยในส่วนของการประชุมจะมีนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานในการประชุม ส่วนเรื่องของการแจกเงิน 10,000 บาทนั้นนะคะคุณผู้ชมอาจจะแจกเป็นรวดเดียวหรือว่าต้องดูในเรื่องของงบประมาณ ซึ่งอาจจะมีการทยอยจ่ายแล้วก็อาจจะลากยาวนะคะไปถึงเฟสที่ 3 นั้น มีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหน และมีการแบ่งจ่ายจริงหรือไม่เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้เปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2567 เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่จะมีนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานนั้นคาดว่าจะมีการนัดประชุมเร็วๆนี้ในเดือนพฤศจิกายนซึ่งยังต้องรอทางนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำหนดวันและก็วาระในการประชุมค่ะสำหรับกระทรวงการคลังตอนนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมในหลายเรื่องโดยอันดับแรกก็คือการเดินหน้าโอนเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะซึ่งจะต้องมีการตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการในการขับเคลื่อนในส่วนของการเดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ทั้งนี้ยอมรับนะคะว่าในส่วนของโครงการแจกเงิน 10,000 บาทนั้นเฟสที่ 2 ตอนนี้ยังไม่ได้รับข้อสรุปซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการเร่งเครื่องทางการคลังไปหนักพอสมควรค่ะก็อาจจะใช้มาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เหมาะสมโดยจะต้องดูในเรื่องของเม็ดเงินยอดในการลงทะเบียนถ้าอยู่ในระดับที่ดำเนินการได้ก็จะมีการจ่ายทั้งหมดรวดเดียวอยู่ที่ 10,000 บาทค่ะแต่อย่างไรก็ตามจำนวนประชาชนที่เหลืออยู่ตอนนี้นะคะยังต้องดูในเรื่องของงบประมาณในการดูแลอีกเยอะต้องหาเงินจากที่อื่นซึ่งอาจจะกระทบต่อกระบวนการของงบประมาณด้วยหากเป็นเช่นนั้นอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการแบ่งโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 และก็จะลากยาวไปจนถึงเฟสที่ 3 ที่ว่าโครงการจะแจกเงิน 10,000 บาทจะมีเฟส 2 แล้วก็เฟส 3 นั้นไม่ถึงขั้นว่าจะทยอยจ่ายแต่ว่าจะมีการแบ่งจ่ายเป็นงวดๆนั้นจะต้องมีการนำเสนอให้คณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทยืนยันสุดท้ายเงินก็ต้องถึงมือพี่น้องประชาชนเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงในส่วนของการสัมภาษณ์ผ่านรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าค่ะ
ยืนยันว่าสุดท้ายเนี่ยเงิน 10,000 บาท ถึงมือพี่น้องประชาชนทุกคนที่ลงทะเบียนแน่นอนนะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ดำเนินการเป็นเฟสนะครับเฟสแรกเนี่ยดำเนินการไปแล้วก็คือ 10,000 บาทที่ออกเป็นรูปแบบของเงินสด กับกลุ่มเปราะบางนะครับขั้นตอนถัดไปเนี่ยเราก็กำลังเริ่มการประชุมหารือเพื่อวางกรอบที่ชัดเจนนะครับซึ่งก็จะเป็นการเติมเงิน 10,000 บาท ให้กับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนแล้ว ในกลุ่มที่เป็น ทางรัฐนะครับแอปพลิเคชันทางรัฐ รวมถึงกลุ่มอื่น ๆ ที่จะต้องมีการดำเนินการลงทะเบียนเพิ่มเติมที่เป็นกลุ่มที่เรียกว่า non smartphone นะครับยืนยันกับทุกคนครับว่าโครงการนี้เนี่ยยังเดินหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิ t a ลวอลเล็ตซึ่งสุดท้ายทุกท่านจะได้เงิน 10,000 บาทถึงมือ 100%ครับ
เอาละค่ะ เฟสที่ 2 จะเหมือนที่พูดหรือไม่ตรงปกตรงใจหรือไม่เงิน 10,000 บาทก็ต้องรอติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ